ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็มาหาปรมาจารย์นะครับด้านนกเขานะครับอีกหนึ่งท่านนะครับที่ สุดยอดนะครับเรื่องความรู้เรื่องนกเขาคือผมมาครั้งก่อนก็ พอดีคุณพ่อได้เสียคุณยายไปนะครับก็ยังทำใจไม่ได้ก็เลยได้กลับบ้านก่อนครับวันนั้นแต่ว่าดูจากท่านพูดเบื้องต้นแล้วก็คือ สุดยอดแล้วนะครับเรื่องความรู้เรื่องนกเขานะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามารู้จักครับนี่ครับคุณพ่อ อ่อนใช่ไหมครับครับครับสวัสดีครับพ่ออ่อนครับสวัสดีครับนี่แล้วก็อันนี้
เป็นลูกเขย
ลูกเขยของพ่ออ่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมก็ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจก่อนนะพ่อเนาะครับผมไม่เป็นไรคนเราก็
ครับ เออ
คนที่อยู่ก็สู้ต่อไปนะครับคนที่นั่นเขาก็ไปดีแล้วล่ะเนาะได้ขึ้นสวรรค์ได้อะไรอยู่นั่นแหละนะครับก็วันนี้ครับก็จะมาถามเรื่องความรู้นี่คุณพ่ออ่อนนี่ เล่นนกมานานยังไงครับกี่ปีอะไรยังไงเริ่มเล่นยังไงครับตอนแรกเลย
โอ้ตั้งแต่บ่ทันมีเมียพุ่นเนาะ
อืมครับ
แต่ออกโรงเรียน
ครับ
ครับแต่ก่อนน่ะพ่อตาเคยอยู่ไอ้กรมราไสย เพิ่นเคยเลี้ยงก็เลยรู้จักความรู้มานำเพิ่น
อืมครับ
อืม
แสดงว่าพื้นเพของคุณพ่อนี่เป็นคน อยู่ที่นู่นใช่ไหมครับ
เออ เออกาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็คุณตาอีก
เออ
ของคุณตานี่เลี้ยงเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออเคยเพิ่นเคยเลี้ยงเคยพาไป
อืม
หาต่อหาหยังนำทงนำทานำนาเฮานั่นนะ
ครับ
อืม
สมัยก่อนนี่ปีนอย่างเดียวใช่ไหมพ่อหรือยังไงหรือมีใช้ไม้เส้าไหมไหม
เออมีแต่ปีนอย่างเดียว
อืม
ขึ้นต้นไม้อย่างเดียว
ปีนอย่างเดียวเลย
เออ
โอ้ ครับครับ คือไม้เส้านี่ไม่มีเลยแบบใช้ไม้แหย่ขึ้นนี่ไม่มีเลย
เออเออ บ่มีคือมันเป็นจั่งซี้
ครับ
ความจริงเนี่ย สิต่อเอาไม้ <clears throat> ไม้สาวต่อนี่ ก็บ่ดีคือเราขึ้นไปเอาเองดอก
อืมมันเป็นยังไงพ่อมันแตกต่างกันยังไงระหว่างปีนกับใช้ไม้เส้านี่
เออมัน <clears throat> ใช้ไม้ท่อนี่ มันไปห้อยนอกๆเนาะ
อืมครับ
อืม มันเอาเข้าไปในบ่ได้เดะ
ครับ
อืมบาดนี้เราปีนนี่เราสิมักบ่อนใดทางในนั่นล่ะนกมันชอบเข้าทางในเดะ
โอ้นกชอบเข้าข้างในก่อนใช่ไหมครับอืมนี่คือข้อดีของการปีน
เออ เออ เออ
ส่วนไม้เส้านั้นมันเข้าลึกไม่ได้มันติด
เออเขาลึกบ่ได้
ครับมันติด
ถ้านกมันเกลียดนี่มันสิบ่มาใกล้เลย
ครับ
เออไม้ซาวนี่
อ
อืมื
ม ไม่ถึงว่ามันตกใจหรือยังไงพ่อมันเห็นไม่ทราบ
เออมันมาเห็นแล้วมันก็ตกใจ
อืม
มันอยู่หมอ
ครับ
ธรรมดานี่นกเขานี่มันสิเข้าทางในเด้เข้าทางในต้น
อืม แค่บินมาจับแรกๆเฉยๆจับไปแล้วทีนี้ก็บินเข้าข้างในเหมือนเดิม
เออ เออบินเข้าข้างใน
อืม ครับ สมัยก่อนนี่ใช้พะเนียดหน้าเดียวหรือสองหน้าพ่อ
หน้าเดียว
หน้าเดียว
เออต่อนกเขาใหญ่นี่มีหน้าเดียวตลอด
เป็นแบบตบธรรมดาเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
เออ
ทุกวันนี้มันมีเยอะทั้งสองชานทั้ง
เออ เออ
ชานหักทั้งอะไรทั้งเถนทั้งซออู้เยอะแยะมากมายแต่สมัยของคุณพ่ออ่อนนี่สมัยก่อนคือใช้ตบอย่างเดียว
เออ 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 เออใช่ตบอย่างเดียว
ยาวขนาดไหนพ่อความยาวของพะเนียด
ความยาวนี่
ครับ
ค้อนมันนี่ประมาณจัก40เซน
โอ้แค่40 เซนเอง
เออ
ไม่คือไม่ใช้ยาว
เออบ่ยาวเด้
อืม
โอ้ยพะเนียดเขาก็เอาไปหมดเนาะอันยั่งอยู่นี่ก็ได้
โอ้ก็คืออย่างนี้ครับพี่น้องคือจริงๆแล้วคุณพ่ออ่อนนี่ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับแต่พอดียายมาเสียไปก็เพิ่ง
เออ
ให้
ให้ลูกให้หลานไป
เพิ่งให้ไปไม่กี่อาทิตย์เองนะครับจริงๆแล้วนกยังมีอยู่เนาะถ้าผมมาก่อนนี้สักเดือนหนึ่ง
เออ เออ โอ้ยเห็น
คิดว่าเจอนก
เออเห็นหลาย
ครับแต่ยายเพิ่งเสียไปได้ประมาณ2 อาทิตย์ไหมคุณพ่ออ่อนเนาะ
เออ เล่าๆนี่แหละ
ครับ ราวๆนี้นะครับผมมาวันนั้นก็คือมาโดนวันที่ เก็บเต็นท์วันสุดท้ายพอดีนะครับผมก็เลยกลับไปก่อนนะให้คุณพ่อทำใจ
เออ เออ
นะครับทีเนี้ย มันมียาวกว่านี้ไหมพ่อคอนมาเนี่ยที่แบบว่าหรือเล่นกันแค่นี้40 เซนประมาณนี้หรือยังไงหรือมียาว
แต่กี้มันบ่ยาวเดี๋ยวนี้มันยาวแล้ว
อืม
พี่ขนาดพี่50 70พุ่นน่ะ
อืมครับ
เขาเฮ็ดซุมื้อนี้
ครับ แล้วนกแต่ก่อนกับนกทุกวันนี้เป็นไงแตกต่างกันต่อยากต่อง่ายไหมพ่อวัน
เดี๋ยวนี้ต่อยาก เขาจังใส่อันค้อนยาวๆเด้ค้อนพะเนียด
ครับ
แต่กี้มันสั้นๆ
ครับ
30 40เซนนี่
ครับ
มันก็บ่ยากเด้
อืม
คันเฮา
ครับ ครับ
คันนกต่อเฮาขันนี่ มันก็มาโลด แต่สมัยแต่กี้
โอ้
เดี๋ยวนี้ยากอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ ตามที่คุณพ่อมาเทียบกับปัจจุบันนี้ก็คือยากยากอยู่ใช่ไหมครับต่อยากเนาะ
เออ เออต่อยากแต่ว่าคันนกต่อหมานนี่
ครับ
ได้คือเก่าล่ะต่อยาก
จะสั้นจะยาว
เออ
โอ้ ครับ
มันบ่เกี่ยวกันกับอันค้อนพะเนียด
อืม
ว่าแต่นกต่อเฮาเล่นเป็น
ครับ
ออดเป็นขันเป็นจังซั่นจังซี่นะ
อ๋อครับทีเนี้ย ผมเห็นคนรุ่นสมัยก่อนนี่เวลาใส่นกนี่จะไม่ค่อยมีอาหารมีน้ำให้นกนี่จริงหรือเปล่าครับพ่อแบบว่าไม่เอาต้องเอากระปุกใส่อย่างนี้มีไหมสมัยก่อนยังไง
มี นี่คือมันบ่ได้ไปต่อโดนหมดมื้อเด้
โอ
สมัยก่อ้นน่ะ
ครับครับ
ตื่นขึ้นก็ไปต่อส่ำนี้ก็กลับมาแล้ว
ประมาณ8 โมง9 โมงอยู่เนาะ
เออ
ครับ8 โมง9 โมงเช้า
เออมัน
เข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านแล้ว ซุมื้อนี่ไปหมดมื้อ
โอ้
<chuckles>
สมัยก่อนนี่คือตอนคุณพ่ออ่อนเป็นเด็กคือไปช่วงเช้า
มัน เออ
แล้วประมาณสัก9 โมงก็เข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้ว
แล้วตอนเย็นไปอีกไหมพ่อ
บ่ไป
โอ้รอบเดียว
เออรอบเดียวได้ตัวหนึ่งสองตัวก็กลับมาแล้ว
อื
อืม
มเอาแค่นั้นเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
อืม เออ
<laughs> เพราะว่ามันไม่มีเวลาทั้งวันขนาดนั้น
เออ แต่กี้เฮาบ่ได้หามาขายเดะ
อืมครับ
ไปต่อมาเลี้ยงซื่อๆเนี่ย
ครับ
ตัวใดดีเฮาก็เลือกไว้ว่าตัวนั้นมันขันดี มันคู่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ก็ ต่อแล้วก็เอามาเลี้ยง บ่ใครฆ่ากินดอก
อื
บ่ใครเอามาทำเป็นอาหาร
ม ครับ
อืม
มีแต่เอามาเลี้ยงเพื่อทำนกต่อ
เออ เออ
ครับ
คันตัวใดมันบ่ดีเฮาเบิ่งว่ามันบ่ดีแล้วก็ เฮาก็ ขายให้เขาจั่งซี้แหล้วให้เขาไปเลี้ยงจั่งซี้แหล้ว
อืมหมายถึงว่าแบ่งกันไปถูกๆอย่างนี้
เออ เออ
ใช่ไหมครับ
ซุมื้อนี่มันได้ขายเดะซุมื้อนี่
ครับ
ว่าแต่ได้มาดีบ่ดีก็ได้ขาย
ครับ อื
อืม
ม ครับอันนี้คือสมัยก่อนนะครับแสดงว่าก็คือพูดง่ายๆคือ
อืม
มันต่อแป๊บเดียวก็เลยไม่ได้ให้น้ำให้อาหารอยู่บนเพนียด
เออ เออ
ครับแต่ทุกวันนี้มันไปทั้งวันก็ต้องมีใช่ไหมครับ
เออ ต้องมีแหล้ว
ไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไรกิน
เออ เออมันก็ตายมันก็บ่ขันคันบ่ได้กินเหยื่อ
เนาะ อืม ครับอันนี้คือ คน ที่ทีนี้นะครับ พ่อครับทีนี้วิธีการ อย่างเช่นวิธีการแบบว่าใส่นก มันเราต้องดูต้นอะไรยังไงพ่อเวลาเราไปใส่ตามป่าตามอะไรนี่ต้องดูเลือกต้นไหม ต้องเลือกไหม
เลือกตัว เลือกทั้งต้นทั้งงาไม้เนาะ เออ
เลือกยังไงพ่อเอาลองพูดให้
อันที่เฮาขึ้นไปแล้วนี่
ผมฟัง
คันต้นมันหนาหลายเฮาก็บ่ใส่เดะ
โอ
บ่ต่อเดะ
้
มันคันมันหลายงาหลายก็เป็นพุ่มหลายเฮาก็บ่ใส่ มันเต้น
ครับ
โดน
โอ้
เออมันเต้นโดน
มันมีที่เต้นมันมีที่เหยียบเยอะมันมีที่กิ่งไม้เยอะนั่นเองนะครับมัน
เออ เออ ส่วนมันสิมาถึงนกต่อเฮานี่มันเต้นอ้อมอยู่หั่นน่ะต้นไม้นั่นน่ะ
อันนี้คือสำหรับตัวที่มันเหยียบยาก
เออ
แต่ถ้าตัวมันเหยียบง่ายมันคือมันก็ลงเร็วอยู่ใช่ไหมพ่อ
เออมันก็ลงเร็วอยู่แต่ว่าแฮ่งเต้นซะก่อนล่ะ
อ่า
นกที่เขามาหากันนี่มันต้องเต้นอ้อมต้นพุ่น
อืม
ต้นไม้
ครับ
อืม ตัวใดคือกัน เว้นแต่เฮาสิใส่เลือกต้นว่าต้นนี้มันเหมาะสมที่แต่มันบ่หนาปานใดนะมันบ่เป็นอุ้มหนานะ
โอ้หมายถึงว่ากิ่งที่มันเหยียบนี่มีน้อย
เออ
เออ
มันงาหน่อย
มันก็จะเร่งให้นกนั้นเหยียบเร็วขึ้น
เออ เออ
อืม
บาดนี้เต้นมาจับแล้วก็โตนลงใส่นกโลดนะ
โอ
ใส่นกต่อเฮาโลด
้แล้วทีนี้พ่อชอบแบบไหนชอบแบบเต้นแบบเร็วๆหรือว่าแบบ ยังไง
โอ้ยก็แบบเร็วๆ
เอ้ย
เต้น 2-3กิ่งเนี่ยก็ให้มันไปเหยียบปะเนี่ยโลดเลย
ไม่ เหรอไม่โชว์นกต่อให้มันดึงกันสักหน่อยเล่นกันสักชั่วโมงเนี่ย
อย่าให้มันนั่นเมียอย่าให้นกต่อเฮาเมียนะ
อืมเอาทีนี้พ่อถ้าเกิดนกต่อเรานี่ เล่นเรียงกันหลายๆวันนี่สัก4 5 6 7วันต่อกันเลยนี่ ดีไหมพ่อหรือว่าควรพักหรือว่าไม่ควรพักหรือว่าเล่นต่อได้เลยหรือยังไงพ่อนกต่อเราเนี่ยมันมีเหนื่อยไหม
นกคันมันนกไอ้ สิ้นแล้วเกณฑ์แล้วนี่ ต่อไปมื้อใดก็ได้ เป็นอาทิตย์ก็ได้
อืม
แต่ว่า
อ๋อหมายถึงว่านกเกณฑ์แล้วอายุได้แล้ว
เออ
นกอายุดีประมาณกี่ปีพ่อนกอายุดีเลยถือว่าเล่นดีเหนียวเล่นได้หนึบ
อย่างนั้นก็3 ปี
3 ปีนี่นกเริ่มเก่งแล้วไหมพ่อ
เออเก่งบ่ถอยวันต่อไปมีแต่สู้อย่างเดียว
อืม
คันเกินนั่นเพิ่นบ่แม่นอีกได้ละบาดนี้4-5 ปีไป มันสู้หลาย สู้หลายนกป่านี่ก็เลยย้านมัน
โอ้ มันเก่งเกินนกป่า
เออ
มันเริ่มบ้านเราเรียกว่ามันเริ่มถังนกเนาะ
เออ
บางตัวมันจัดใช่ไหมพ่อ
มันจัดนั่นล่ะมันสู้หลาย
แสดงว่าช่วงที่เหมาะสมนี่คือประมาณ
3 ปี
3 ปี อืมแล้วฝึกแล้วทีนี้พ่อฝึกนี่กี่ปีนกต่อมาได้จากป่า
ปีเดียว โตจังหนึ่งก็บ่ถึงปี
ครับตัวมันจะเก่งใช่ไหมครับ
เออตัวมันชินคักๆเก่งคักๆอยู่ในป่านี่เฮาเอามาก็บ่ถึงปี
ก็สามารถออกได้แล้ว
เออ สามารถออกได้แล้วแต่ว่า
อืม
พ่อแม่เพิ่นว่านี่ โบราณเพิ่นว่านี่นกให้มันได้ขวบ ปีเด้
ครับ
จังเอาออก
ทำไมพ่อทำไมครับทำไมต้อง
มันคันมันโตจังหนึ่งเฮาเอามาเลี้ยงไว้บ่ทันถึงปีนี่ มันหลบนกป่า ย่าน คันนกป่าขันคักๆนี่มันย่าน เลยบ่ดี
โอ้ หมายถึงว่าฝึกก่อนอายุ1 ปี
เออ
มันจะกลัวนกป่า
เออมันจะกลัวนกป่า
เอ้าแล้วอยู่บ้านมันก็ขันดีทำไมมันต้องกลัวด้วยพอเวลามันออกป่านี่มันเป็นอะไรไง
มันเป็นนิสัยของมันตัว
ครับ
คันเขาเข้ามาใกล้นี่ มันสิบ่ใครสู้ เออนกบ่ทันถึงขวบ
อืม มันจะเป็นแบบนี้เอง
เออมันเป็นนิสัยของมัน
แล้วทีนี้มันจะหลบไหมพ่อมันจะหลบนกตลอดครั้งต่อไปเป็นยังไงบ้างเป็นยังไง
บ่มันก็บ่หลบครั้งต่อไปดอก
อ่า เออ
คันมันหลบครั้งเดียวนี่ มันก็เอามา เลี้ยงไว้อีกจัก
พักก่อนใช่ไหม
พักก่อนจักอาทิตย์2 อาทิตย์นี่ก็คันมันสู้ก็เอาไปอีกมันก็ขันอยู่
มีสิทธิ์หลบหลบนกตลอดไปไหมพ่อนกมีสิทธิ์หลบไหมถ้าโดนอัดจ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 ัดอย่างนี้
มาบ่ใครเห็นเว้ยเออมันก็เอาเฮาเอามาพักไว้จักเดือน2
อืม ครับ
เดือนนี่ วิธีพักกะคันมีนกแม่ที่เฮาเลี้ยงไว้นี่เอามาล่อมัน
อืม หมายถึงว่านกมันโดนนกป่าอัดมานี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
กลัวมันแบบมันไม่ขันก็เอาตัวเมียมาล่อ
เออ
ขังไหมครับหรือยังไงพ่อเอาไว้ยัง
เอาขังใส่คนละกรงแล้ว
เอาใส่คนละกรง
เออเอามา อันห้อยใกล้ๆกัน
โอ
เออมันสิขันอ้ยู่ตลอดบาดนี้เห็นนกแม่
อืมต้องเป็นตัวที่เป็นแบบเข้าคู่แล้วหรือว่าไม่เกี่ยวขอให้เป็นตัวเมียเอามาเลยใช่ไหม
เออตัวเมียออกมาเลยมันหูจักนิสัยมันหูจักกันว่าตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ นี่คือแก้
เออ
นี่คือวิธีแก้ถ้าเกิดโดนนกป่าอัด
เออ
อ๋อพ่อทำตลอดยังไหมครับอย่างนี้
ทำตัว พอเคยเลี้ยงนกตัวเมียไว้
อืมต้องแสดงว่าต้องมีนกตัวเมียติดบ้านไหมตัวนี้ใช่ไหมพ่อ
การแล้วแต่
โอ้
ผู้เขาสิคิด แต่ว่าของพ่อนี่ต้องเอาติดไว้
ครับ อันนี้คือสูตรพ่ออ่อน
เออ
อืม
พ่อมันหลบนกป่ามานี่ บ่ขันเด้ ขันมันย่านนกป่ามาแล้ว
ครับ
มันสิบ่ขันมันสิใส่ขนใส่หยังแต่งโตมันของมันละ
ครับ
ขันเอานกแม่มาใกล้ นกแม่นี่มันสิรู้ทันทีเด้
ครับ
เต้น มาใกล้ๆนกตัวผู้
ครับ
มันก็ขันเด้บัดนี้
อื
นกผู้
ม ครับครับครับ
ตัวเมียมันก็ขันเป็นคือกัน
ต่อได้ไหมพ่อตัวเมียทำนกต่อได้ไหม
ได้แต่ว่าแห่งบัดเขาเข้ามามันบ่ใครสู่ มันบ่ใครคู่ แต่ว่ามันก็แต่งตัวของมันล่ะนกตัวเมียนี่
อืม อ๋อเวลาตัวผู้เข้ามาประชิดนี่มันจะกลายเป็นไซขนแต่งตัว
เอ อใส่ขนใส่หยัง
โอ
<laughs> อ้ยู่ซั่น
หลอกตัวผู้ให้มาเหยียบอย่างนี้เหรอครับ
มันเหยียบอยู่
อืมพ่อเคยทำไหมพ่อเคยเอานก
เคย
ตัวเมียทำนกต่อ
เคย
หมานไหม
ก็ได้หลายตัวอยู่ได้ล่ะ
โอ้ ครับครับครับอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเอ้าคลิปแรกนะครับกับพ่ออ่อนเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวคลิป2ทีนี้จะมาดูจะมาสอบถามว่าการดูลายนก เนาะพ่อเนาะเบื้องต้นว่า ดูลายสนับปีกดูลายอะไรยังไงนี่ดูแข้งดูหัววิธีดูนี่
อืม อืม
มันมีวิธีดูยังไงสำหรับสูตรคุณพ่ออ่อนนะครับผมเอาละครับผมคลิปแรก
อืม
ก็ไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยนะครับ สำหรับ ผมกับพ่ออ่อนในคลิปแรกไปก่อนครับพ่ออ่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม